ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเสริมดวง ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ขอให้ทุกท่านสมหวังดังคำทำนายทุกประการ สาธุ ท่านผู้ฟังโปรดทราบตามหลักวิชาโหราศาสตร์ไทยยึดถือว่าแรงดึงดูดระหว่างดาวพระเคราะห์มีอิทธิพลต่อชีวิตและจิตใจ และการกระทำของมนุษย์แต่ละคน ดาวพระเคราะห์โคจรเคลื่อนไปแต่ละที่แต่ละวันจะมีอิทธิพลต่อลัคนาราศีผ่านเรือนดวงชะตา ลองมาฟังดูกันนะคะว่าลัคนาราศีไหนเป็นอย่างไรกันบ้าง ลัคนาราศีเมษวันนี้ท่านมีความเป็นอยู่สุขสบาย มีความสุขกับการใช้ชีวิตประจำวัน อาจได้พบปะเพื่อนฝูงมากขึ้น แต่คงต้องระวังปัญหาน้อยอกน้อยใจ ระหว่างท่านกับมิตรสหายเอาไว้ด้วย บริวารหัวดื้อจะแนะนำเพื่อนฝูงหรือผู้ร่วมงานใหม่ๆเข้ามาให้ หรือเขาจะเป็นเพื่อนท่านไปไหนมาไหน ความรักราบรื่นสนุกสนานดีค่ะ ลัคนาราศีพฤษภวันนี้ท่านจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับวงการธุรกิจ มีโอกาสติดต่อธนาคารเพื่อกู้ยืมหรือช่วยผู้อื่นทำธุรกรรมทางการเงิน อาจจะได้รับคำเชื้อเชิญให้ทำบัตรเครดิต ขั้นสูงกว่าระดับธรรมดา ท่านจะใช้ชีวิตอย่างสงบเสงี่ยมไม่ขัดแย้งกับใครใดๆทั้งสิ้น แต่อาจมีลักษณะนิสัยเป็นนักเลงบ้างเพื่อผลประโยชน์ของตนเอง ลัคนาราศีมิถุน วันนี้ท่านคิดอะไรปลอดโปร่งเหมือนอย่างที่ท่านอยากให้เป็นไป งานด้านธุรกิจจะได้อย่างฟลุกๆ การเงินอย่างน้อยก็ดีขึ้นหรือมีพอใช้ ญาติมิตรจะเผยโฉมหน้าให้เห็นถึงบ้านที่อยู่อาศัยโดยไม่ต้องเชื้อเชิญ บริวารจะพร้อมทุกอย่างที่จะเดินตามแผนที่ท่านวางไว้ ความร่วมมือจากบริวารใกล้ชิดจะดีมาก ลัคนาราศีกรกฎ วันนี้ท่านไม่เหมาะที่จะให้ผู้ใดมาพำนักพักพิงในบ้าน แม้จะเป็นการชั่วคราวก็ตาม ศัตรูจะเกิดขึ้นเพราะตัวท่านเองเสียส่วนใหญ่ จะวางตัวหรือทำอะไรควรคิดให้รอบคอบในช่วง 2-3 วันนี้ บางทีท่านต้องคอยแก้ข่าวหรือแก้ตัวให้ตามเรื่องตามราว ความลับบางเรื่องจะถูกเปิดเผยทำให้ผู้อื่นตกใจเพราะนึกไม่ถึง ลัคนาราศีสิงห์ วันนี้ท่านโชคไม่ค่อยดี ศัตรูจากทางไกลหรือผู้ที่เป็นชาวต่างชาติต่างภาษากระทำไม่ดีแก่ท่าน หากมีลูกจ้างเป็นชาวต่างชาติควรว่ากล่าวตักเตือนด้วยความสุภาพ เพื่อนฝูงที่ชอบทำตัวขี้อ้อนขี้งอแงขี้น้อยใจจะนำของขวัญของกำนัลมาให้ ท่านก็ควรแสดงอาการชื่นชอบและขอบคุณเขาให้เขาได้สบายใจดีกว่าพูดตรงๆ ลัคนาราศีกัน วันนี้ท่านไม่ค่อยแข็งแรง การรักษาพลานามัยของท่านไม่จริงจัง มักตามใจตนเองมากกว่า คิดถึงผลเสียที่จะ ตามมา ศัตรูจะคัดค้านและต่อต้านความคิดของท่านอย่างฮึกเหิมไร้เหตุผล แต่เขานินทาท่านให้เสียหายไม่ได้ ความสงบในหมู่บริวารจะถูกกวนให้ขุ่นเคืองขึ้น หรือบริวารจะตั้งตัวต่อต้านความคิดเห็นของท่าน ลัคนาราศีตุล ท่านที่เคยเดินทางราบรื่นดี ระยะนี้จะมีเหตุการณ์ให้ท่านปวดเศียรเวียนเกล้าระหว่างการเดินทาง หรือยานพาหนะชำรุดขัดข้องระหว่างทาง เงินที่ไม่ใช่ของท่านแต่อยู่ในมือท่านจะเป็นของร้อน ใครมาฝากขายสิ่งของต่างๆ อะไรก็ไม่อาจไม่ใช่ของที่สุจริต และไม่ควรนำไปใช้เป็นการส่วนตัวหรือนำไปโอ้อวดกับผู้อื่น ลัคนาราศีพิจิก วันนี้ท่านวิสัยทัศน์ไม่ค่อยชัดเจน ความมั่นใจในตนเองจะหดหายไป สุขภาพร่างกายกำลังวังชาจะลดลงกว่าเดือนที่ผ่านมาอย่างมาก จิตใจแจ่มใสไม่ค่อยกังวลในหลายเรื่อง แต่สภาพความเป็นจริงท่านมีผู้ใหญ่คอยสนับสนุนอยู่มาก และมีโอกาสได้ลาภและผลประโยชน์พอสมควร ควรมั่นใจในโชคชะตาของตนเองไว้ ลัคนาราศีธนู วันนี้ท่านจะยุ่งยากเรื่องเอกสารการเงิน หรือเอกสารสำคัญเสียหาย สมุดบันทึกรายรับรายจ่าย หรือบัญชีหนี้สินจะผิดพลาด แต่เงินหมุนเวียนของท่านมีสภาพคล่องดีมาก อาจได้รับเงินสดก้อนใหญ่ โดยไม่ได้คาดหมายมาก่อน แต่ปัญหาเก่าหรือคดีความจะกลับมาทำความเดือดร้อน รำคาญใจ การงานยุ่งยากมากขึ้น มีเหตุการณ์ซ้ำเติมให้แย่ลงไปอีก ธุรกิจติดต่อหรือการประชาสัมพันธ์ได้ผลดีอย่างมาก คนรักอารมณ์ดีและเชื่อฟังท่านอย่างมาก คนโสดควรได้คู่ที่อายุน้อยกว่า หรือคู่ที่ยอมตามใจท่านอย่างมาก ท่านเองก็จะอดทนอย่างมากเช่นกัน ลัคนาราศีมีน วันนี้ท่านจะได้อะไรก็ตามที่เป็นสิ่งหายาก และมีค่าที่ยั่งยืนมากกว่าลาภธรรมดาทั่วไป ซึ่งอาจเป็นของเก่าของโบราณ พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ พระเครื่อง เครื่องรางต่างๆ อย่างไรก็ตาม ระยะนี้การเงินของท่านผันผวน แต่ท่านจับบัญชีซ้ายย้ายบัญชีขวาเก่ง บางทีอาจใช้จ่ายเกินตัว เพื่อรักษาหน้าตาทางสังคมมากจนเกินไป ถ้าไม่อยากพลาดคำทำนายดีๆ อย่าลืมกดติดตามช่องเลขเสริมดวงไว้ด้วยนะคะ ยิ่งตามยิ่งรู้ ยิ่งดูยิ่งดี